สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้ทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่าคนเก่าคนเดิมนะจ๊ะพี่น้อง เป็นจั่งไหนแน่น้อมื้อนั้นมื้อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ฝนตกฟ้าฮ้อง แต่เพิ่นก็อันนางเอกพระเอกเฮาบอสแพรวกับน้องซัน เพิ่นก็ผ่านไปโดยดีเนาะรายการมีรายการช่องแปดแซ่บซิ่งอีสานแตกช่องแปดเสาร์ที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาแหมพี่น้อง คือขี้ม่วนแท้ฝนตกฟ้าฮ้องก็เบิ่งอยู่ทางอั่นญี่ปุ่นก็คนก็หลายเนาะ เอฟ ซี ก็หลายเนาะพี่น้อง อยู่หน้าที่ทำการอำเภอสีชมพูขอนแก่นแหมคือว่าอั่นฝนตกฟ้าฮ้องก็โอ้ย เอฟ ซี หลายคักเนาะพี่น้องก็ภูมิใจนำอั่นบอสแพรวน้องซันเนาะแม่แพรวน้องซันพระเอกนางเอกของเฮาเนาะพี่น้องซะแม่นไอ้เพิ่นไอ้สู้คักถนนพื้นที่ลื่นเพิ่นก็จับแขนกันย่างแหมพี่น้องโอ้ยน่าฮักน่าฮักมันเจ้าว่าบ่พี่น้องน่าฮักหลาย ดูแล take care กันดีดีเนาะพี่น้องเนาะอันเรื่องดราม่าเพิ่นก็หลายหลาย แต่เพิ่นก็บ่ได้ใส่ใจเรื่องดราม่าเฮาก็บ่ต้องไปสนใจเรื่องดราม่าเฮามาโฟกัสแต่พระเอกนางเอกเฮาให้กำลังใจเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องให้กำลังใจกันสู้ต่อไป เพิ่นเก่งอยู่แล้วล่ะ เพิ่นเก่งมาตั้งแต่เพิ่นเปิดวงจนป่านนี้เพิ่นก็เก่งตลอดน่ะสู้ๆเด้อบอสแพรวน้องซันสู้ๆจ้า เป็นกำลังใจให้คือกันจ้าแม่แม่ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ยายพันธุ์ก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า มื้อหลังพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ